ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ พุทโธ พุทโธ
ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม และพระอริยสงฆ์สาวก ผู้ศึกษาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น วันนี้ เป็นวันจันทร์ ที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 พวกเรา ผู้ได้ชื่อ ว่าเป็นบรรพชิต ต่างกัน ตรงที่เป็นพระภิกษุบ้างเป็นสามเณรบ้าง ต่างพากันเข้ามา เพื่อศึกษาและปฏิบัติ ตามพระธรรมคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เพื่อ พัฒนา เพื่อศึกษาเพื่อพัฒนา ชีวิต ไปสู่ความดีงาม การพัฒนานั้น ไม่ใช่นึกเอา แล้วจึงจะประสบความสำเร็จ จำที่จะต้อง ลงมือปฏิบัติ ลงมือกระทำ เท้าก้าวเดินไปข้างหน้า จึงจะบรรลุวัตถุประสงค์ ผู้ที่เข้ามาบวชนั้น ในปัจจุบัน ก็มีหลาย ชนิดหลายประเภท บวชเข้ามาเพื่อที่ จะตั้งใจศึกษาหาความรู้ เพื่อพัฒนาตนตามที่กล่าวมา บวชเข้ามา เพราะว่า ไม่มี ชีวิตที่ดี เข้ามาบวชแล้วก็หวังว่า ชีวิตจะดีมีความสุขความสบาย บางประเภทก็บวชเข้ามาแล้ว เพราะว่า บุคคลอื่น อยากให้มาบวช ก็คิดว่าชีวิตจะดี บางประเภท บวชเข้ามา เพื่อที่จะทำให้ สถาบันศาสนา เกิดความเสื่อมสลาย มีหลายประเภท มีหลายชนิด แต่พวกเราท่านทั้งหลาย ล้วนมีความตั้งใจ บวชเข้ามาเพื่อฝึกฝน ฝึกหัดพัฒนากายวาจาจิต ให้มีความดียิ่งยิ่งขึ้น ก็ดังที่กล่าวในเบื้องต้นนั้นว่า ไม่คิดอย่างเดียว ต้องลงมือปฏิบัติ แม้ในขณะที่ลงมือปฏิบัติ ก็อาจจะมีอุปสรรคขัดขวาง เช่นความเกียจคร้านเกิดขึ้น ก็ให้มีสติรู้เท่ารู้ทัน อารมณ์ดังกล่าว ที่จะมาเป็นเครื่องขัดขวาง ไม่ให้มีความเจริญก้าวหน้า การปฏิบัติ อาศัยหลักคือทางสายกลาง ไม่ตึงเกินไป แล้วก็ไม่หย่อนเกินไป ตึงเกินไป ก็ไม่ไหว หย่อนเกินไป ก็แย่ เดินทางสายกลางนั้นก็เกิด ความพอดี และความพอดีนั้น ก็ต้องมีความ ต่อเนื่องกัน ค่อยๆปฏิบัติ ค่อยๆศึกษา ค่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆ คำว่าเรื่อยๆ อย่างน้อย วันหนึ่งคืนหนึ่ง เราตรวจตาพิจารณาตนเองแล้ว ต้องมองให้เห็นประโยชน์ว่าเราทำอะไรให้เป็นประโยชน์ ต่อชีวิต ต่อส่วนรวมบ้าง ถ้าพิจารณาแล้ว เห็นว่า เราทำประโยชน์ให้ต่อตนเอง ทำประโยชน์ให้ต่อส่วนรวมได้ อันนั้นก็หมายความว่าก็จะเกิดความก้าวหน้า ไปโดยลำดับ แต่ถ้าพิจารณาแล้วไม่เห็น ก็ต้องเร่งรีบแก้ไข การมีสติ รู้ ในสิ่งต่างๆ ที่เรากระทำ ทางกายบ้างทางวาจาบ้าง หรือแม้ความนึกคิด เรามีสติรู้ ในอิริยาบถทั้งสี่ นอนเราก็รู้นั่งเราก็รู้ยืนก็รู้เดินก็รู้ เพียงมีความรู้อย่างต่อเนื่อง อย่างนี้ก็เป็นประโยชน์ จะยืนเดินนั่งนอนรับประทานดื่มกินพูดคิดทำกิจทั้งหลายทั้งปวง กิจส่วนตนกิจส่วนรวม ทำอย่างมีความรู้ อันนั้นก็เป็นประโยชน์ เป็นการปฏิบัติ การปฏิบัติไม่ได้หมายความเฉพาะ เราต้องมานั่งหลับตา เราต้อง มาค่อยๆเดิน เราจะทำอะไรก็ให้มีสติ นั่นเป็นการปฏิบัติธรรม ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายพิจารณา ในสิ่งทั้งหลาย ในรอบวัน ตื่นขึ้นมา รู้เนื้อรู้ตัว เราสามารถที่จะเก็บ ที่นอน หรือพระเราเรียกว่าที่จำวัด เสื่อสาด หมอนมุ้งผ้าห่ม วางให้เป็นระเบียบ แม้นั้นก็เรียกว่าเรา ทำงานสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง งานสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างก็จะเกิดกำลังใจ ที่จะทำใน งานชิ้นต่อๆไปได้อย่างมีระเบียบ ถ้าตื่นมาแล้วยังไม่สามารถบริหารจัดการ เรื่องของตนเองให้ได้ ที่นอนไม่สามารถเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ ร่างกายตนเองไม่สามารถบริหารจัดการได้ เช่นฟันไม่แปรงหน้าไม่ล้าง น้ำไม่สง อันนี้ก็เรียกว่า เกิดความล้มเหลวแล้ว และอย่าหวังว่าจะทำในสิ่งอื่นๆให้ประสบความสำเร็จ ได้อย่างงดงาม ดังนั้นต้องทำสิ่งใกล้ๆตัว แล้วค่อยๆขยายออกไป อันนี้ก็พิจารณาดูว่าเรา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน เราทำกิจอันใด ให้ประสบความสำเร็จได้บ้างแล้ว ในระยะเวลาก็เป็นชั่วโมงผ่านมา แต่ที่เห็นอย่างน้อยๆ ท่านก็ได้มาเดินจงกรมกัน ได้มานั่งสมาธิกัน อันนี้ก็เป็นการฝึก ถ้าหากเราทำด้วยความ รู้เท่ารู้ทัน ทำด้วยความตั้งใจ เท้าที่ก้าวไปแต่ละ ครั้งแต่ละทีแต่ละก้าว ก้าวอย่างมีสติ อันนี้พูดให้ฟังอยู่บ่อย เดินจงกรม ก็เดินอย่างมีสติ ก้าวเท้าไปแต่ละก้าว ถึงปลายสุดของทางที่เราเดิน ก็ต้องหยุด หยุดรู้ว่ามาสุดทางแล้ว หยุดรู้ว่าเราจะกลับ ตัว แล้วก็กลับมาแล้วก็หยุดรู้ว่าเราจะเดินต่อไป ถ้าเดินไปแล้ว ไม่รู้อะไรก็หมุนกลับมาอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็ควรจะเพิ่มสติให้มากยิ่งขึ้น แม้แต่ก้าวเท้าที่เราเดินไป แต่ละรอบ แต่ละท่านอาจจะแตกต่างกัน บางคนอาจจะ19 บางคนอาจจะ ไม่ถึง19 หรือบางคนอาจจะเกิน19 ซึ่งระยะ ทางที่เรากำหนดไว้ มันอยู่เท่าเดิม เราเดินกี่ก้าว เรารู้ไหมว่าเราเดินกี่ก้าว แล้วเราเดินกี่รอบ ระยะเวลากี่นาที เราเดินได้กี่ครั้ง อันนี้เราสามารถที่จะใช้สติกำหนดและสามารถที่จะนับได้ อันนั้นเป็นการเพิ่มสติให้เรามีความระมัดระวัง การใช้ชีวิตในรอบวัน ให้เราพิจารณา วันนี้เราจะทำประโยชน์อะไร วันนี้เราจะท่อง หนังสือ เราจะท่องมนต์ กี่บรรทัด เราจะท่องมนต์กี่บท ตั้งเป้าหมายเอาไว้ แล้วเราก็ดำเนิน ตามสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ อันนี้ พอ พ้นไปในรอบหนึ่งวัน มันก็ได้ประโยชน์ในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมาย อันนี้ยกเป็นตัวอย่างให้ฟัง แม้ในเรื่องอื่นๆก็ลักษณะเดียวกัน ตั้งเป้าหมาย ลงมือทำ อย่างมีสติ เป้าหมายนั้นๆ ก็ย่อมจะเดินหน้า แต่ถ้ายังไม่รู้เลยวันนี้จะทำอะไร อันนั้นเรียกว่า งานสิ่งที่จะทำมันก็ไม่ ปรากฏ ฉะนั้นเราควรตั้งเป้าหมาย สิ่งที่เราทำ อย่างน้อยๆ ให้เรามีสติ วันนี้ข้าพเจ้าจะ ไม่เผลอสติ ข้าพเจ้าจะระมัดระวังกาย วาจา ความคิดของข้าพเจ้า แต่อย่างหนึ่ง เมื่อเราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไม่ราบเรียบ มันจะมีสิ่งเข้ามาทดสอบ หลายๆอย่าง เช่นความเกียจคร้านบ้าง ความง่วงเหงาเหานอนบ้าง ฝนตกแดดออกน้ำท่วม อะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้น ก็ให้เรารู้เท่ารู้ทัน นั่นเป็นอุปสรรค ซึ่งอาจจะต้องพบ แล้วก็ตั้ง สติ ให้รับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นให้ได้ อันนี้เรียกว่า เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ ก็ย่อมเกิดประโยชน์ ดีกว่าหายใจทิ้งไปวันๆหนึ่ง มันก็จะไม่มีประโยชน์ และอาจจะเกิดความท้อแท้เบื่อหน่าย เรียกว่าไม่มีประโยชน์จริงๆ ฉะนั้นให้เราพิจารณาว่าวันนี้ข้าพเจ้า อยากมีสติ วันนี้ข้าพเจ้าจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ วันนี้ข้าพเจ้าจะท่องบทสาธยายมนต์ หนึ่งบท หนึ่งวรรค วันนี้ข้าพเจ้า จะท่องภาษิต หนึ่งคำ อะไรนะ ให้เรากำหนด แล้วเราก็ ปฏิบัติ ก็ย่อมเกิดประโยชน์ พอกพูนสะสมขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ขจัดความเกียจคร้านที่มันมีอยู่ ให้หมดไปจากตัวของเราได้ ก็ฝากท่านทั้งหลาย พิจารณา เป็นแนวทางสืบต่อไป